แล้วก็อันนี้เรื่อง
休憩時間です。
ซุบซิบท้าย patch นะ อันนี้เรามาคุยกันขำๆนะ
気持ちはわかりますよ。
เป็นการมโนแบบใช่ไหมโบรเนียผมก็ว่างั้นแหละ
本当に。
เป็นการมโนแบบ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มของผมนะครับนะ ก็คือเราผมเห็นสแพท spoil ของ patch หน้าแล้ว patch หน้าจะเป็นอาซูซานะเนาะสำหรับคนเล่นเนื้อเรื่อง ไม่ถึงคือใครวะคุณเล่นถึงแล้วกันแล้วคุณค่อยว่ากันนะเออซูซานะก็จะมามา patch หน้าเนาะเป็นตัวละคร อะไรนะ จินตภาพใช่ไหมจินตภาพถือกงจักรโอ้โหงานเข้าเลยกงจักรเกมนี้มีอยู่ไม่กี่ชิ้น <laughs> อาจจะได้ เออแย่ผมไม่ผมไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนสำหรับกงจักรอะแย่จังเลยนะ แต่น่าจะเป็นตัวละครอะไร ผมรู้แค่ว่าเป็นสายเลือดไหลนะ แล้วน่าจะเป็น ดี พี เอส เพราะว่า มีความเป็นไปได้ที่จะลง ถ้าเป็นเลือดไหลมีความเป็นไปได้ที่จะลงเป็น damage กายภาพ เพราะว่า support อ่ะอันดับแรกเป็น Herrscher of Sentience นะ Herrscher กันอย่างรู้เป็นตัว core หลัก sup ธาตุกายภาพที่เราไม่มีทางเปลี่ยนตัวออกจนกว่าจะมีตัวที่มันเก่งกว่ามันน่ะ ซึ่งดูจากความโกงในการปาอะไรนะปาหอกลดลดลดเกราะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือ ulti ลดเกราะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของนางแล้วเนี่ย คุณคิดว่าจะมีตัวละครมาแทนได้ง่ายๆไหมล่ะ แล้วดูดูด้วยความที่ตัวละครมันขายดีคนแบบรักมากระยะต้าเนี่ย ยากยากผมว่าน่าจะอยู่อย่างเกมปิดแต่ตัวเนี้ย <laughs> พูดเลยนะ แล้วก็ตัวละครต่อมาที่เป็นสายน้ำเอ่อ buff ของสายเลือดไหลเนาะก็จะเป็นเกรซิโอใช่ไหมเกรซิโอ เกรซิโอเนี่ย ถ้าเกิดไล่จากตามทำลายกันลงตู้ของตัวละครเกรซิโอถือว่านับเป็นตัวละครใหม่นะ ตัวละครไม่เก่า การที่จะเอา ซูซานัสมาลงเป็นตัวละคร support เลือดไหลอีกตัว ดูไม่น่าเป็นไปได้ ผมเดาว่าน่าจะเป็น ดี พี เอส แหละจะเป็น ดี พี เอส สายเลือดไหล น่าจะมีบอสที่บังคับ ใช้เลือดไหลแล้วจะได้เปรียบโผล่มาเพราะว่าบางด่านเขาเริ่มทยอยเปิดออกมาแล้วที่เป็นเลือดไหลเนาะเราอาจจะเจ็บตัวกันนะเพราะว่ามันเป็นสาย เอส พี ด้วย เอส พี ก็คงไม่ยาก ก็คงใช้ ฟาร์มเหรียญ เศษสักอย่างใช่ไหมเพราะมันเป็น เอส พี นี่ใช่ไหมผมเดานะ เอส พี เนี่ยเออเออร้านนี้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 นะผมเดาว่าน่าจะมาลงร้านนี้นะมันเป็นตัว เอส พี นี่ใช่ไหมน่าลงร้านนี้แหละอืมจริงเชื่อผมสิ <laughs> ผมมโนอยู่นะ แล้วก็เห็นหลุด spoil มาแล้ว อันนี้สำหรับใครที่เอ่อไม่อยากโดน spoil นะฮะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ อ่า ก็ลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับนะบ๊ายบายครับ เย้ โอเคเรา spoil ต่อนะ <laughs> คือผมเห็นรูปหลุดแล้ว แล้วผมคาดว่าน่าจะเป็น playable ให้เล่นก็คือจะเป็นรูปของฟูกะลูกรักนะ ร่างปลุก เอ่อร่างปลุกฮงไกในเทียมในตัวใช่ไหมเออออกขึ้นมาเป็นร่างตกเต็มอุ้ยสวยมาก ชอบหมดตัวแน่นอนอายอยากได้ แล้วก็จะมีเทเลซ่านะที่เห็นหลุดแล้วก็จะมีเซเล่ใช่ไหมมีสามตัวละครนี้ที่คาดว่าน่าจะเป็น playable แน่ๆคงไม่เอามาเชือดทิ้งกันง่ายๆหรอกตัวละครมันขายได้ใช่ไหมแล้ว ถ้าจะสังเกตจาก patch นี้เนื่องจากว่า patch เนี้ย อันนี้ผมเดาผมคาดเดาสนุกสนุกคุณคิดเห็นยังไงว่าอะไรเพราะนี่คือการมโนท้ายคลิปแล้วนะ เพราะว่าด้วยความที่ patch นี้มันเป็นกิจกรรมของนี่นะฮะเคียน่าไฟเนาะไอเชื่อผู้สืบทอดเพลิงใช่ไหม ผู้เฮนเชอร์ผู้สืบทอดเพลิงมาแจกแจกเรียกว่าแจกนี่ไหมอ่ะผมพูดได้ไม่เต็มปากแต่คืออ่ะสมมติเรียกว่าแจกแล้วกัน แจกใน patch นี้ patch ครึ่งปีปกติตัวละครที่มาต่อนางอ่ะตาม ธรรมเนียมของเกมนี้แล้วอ่ะเราเขาจะเริ่มทยอยเอาตัวละคร เก่าๆมาเริ่มแจกให้ผู้เล่นบ้างแล้วใช่ไหมตอนตอนนี้เป็นของไฮเชอร์ผู้สืบผู้สืบทอดเพลิงใช่ไหมตัวละครที่มาต่อนางก็จะเป็นนี่นะ ตัวละครที่มาต่อนาง ต้องไปชิมตัวเพราะผมไม่มีนะครับนะ
デュランダル、
ตัวละครที่มาต่อนางก็จะเป็นนี่เป็นดูแลนดอลพาราทินัสเนาะตัวนี้เป็นตัวละครต่อนาง
指示をください。
ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังเป็นตัวโคตรพ่อโคตรแม่ความขี้โกงผมพูดแบบหยาบคายเลยคือขี้ขี้ขี้โกงมาก ด้วยความที่เอ่อตัวกายภาพหลายตัวในเกมอย่างดันเฉพาะทางแบบดูแลนดอลจากกลที่แบบเอาไปตบจินตภาพเฉพาะขายอบิทฟลาเวอร์ผมเห็นคนเล่นระดับ rank สูงๆกันไม่เห็นสนใจต้องใช้ดูแลนดอลล่างนั้นเลยเขาใช้ร่างนี้ตบทุกด่านเลย <laughs> มันแรงมากเลย <laughs> บ้าบอที่จริงผมอยากได้นะร่างเนี่ยผมชอบมากเลยดูแลนดอลร่างเนี่ย preview ที่มันฉายดูแลนดอลตอนเด็กก็น่ารักชอบชอบนะแล้วร่างนี้ก็ทำ preview ดีมากเลยขนาดผมไม่ได้อินกับนางมากผมยังชอบแบบตัวนี้ดีมากเลย
今日の任務は何でしょうか。
มีความเป็นไปได้ที่จะแจกแต่ผมว่าเขาไม่น่าแจกครึ่งปีนี้แน่เลยถ้าเกิดว่าตาม คาดการเดานะเดาของผม เพราะว่าถ้าเกิดเป็นฟูกะเข้าเป็นเทเลซ่าเข้าแล้วก็เป็นเซเล่เข้าเซเล่อะ เองควอนตัมแน่ๆเพราะว่านางเกิดมาในเรื่องผูกติดกับเอ่อเอ็กเทนนะโปรเจกต์เอ็กเทนแล้วก็แล้วก็นางท่องทะเลควอนตัมมาโดยตลอดใช่ไหมนางเกี่ยวควอนตัมแน่นอน และคิดว่าน่าจะเป็นร่างควอนตัมใหม่ของนางเพราะว่าตามเนื้อเรื่องปัจจุบันของนางอะเซเล่ยังคุมพลังตัวเองได้ไม่หมดคือคุมได้แค่บางส่วน แล้วเล่ดำเป็นคนใช้คนใช้พลังได้เต็ม steam แล้วนางยังตกใจแล้วว่าเซเล่ใช้พลังได้ไม่หมดเพราะฉะนั้น ปูมาขนาดนี้บทในอนาคตจะต้องมีเซเล่ร่างฟอร์มที่ตัวเองใช้พลังได้เต็มที่อย่างแน่นอนแล้วสติกมานางอ่ะประจำตัวนางอ่ะมันเป็นสติกสติกแอบแบบดินพันเป็นสติกมาแท้แล้วมีมาตั้งแต่เกิด มันจะต่างกับของวาคิลี่ในเอชิคอลที่เป็นสติกมาปลูกถ่ายนะเป็นสติกมาเทียมของนางเป็นสติกมาแท้แล้วขี้โกงขี้โกงมากเนื้อเรื่องที่คนอื่นแบบสู้กันแทบเป็นแทบตายอย่างไอ้โรงละครแห่งการครอบงำใช่ไหมแบบโอ้โบรเนียลเนี่ยจังกลายเป็นกระสอบทรายยามชาแบบเอื้อโดนชิงพลังเอื้อโดนนู่นนั่นนี่เห็นเซเล่แม่งกำลังฉีกทุกกฎ ทำลายทุกกฎฟิสิกส์อ่ะคือตัวละครมันดูขี้โกงมากจนกลายเป็นบทแต่ต้องกันนางออกไปไม่ให้นางมีส่วนร่วมในบทนะไม่งั้นนางเคลียร์หมดทุกบทอ่ะคือผมเห็นแล้วโอ้ยดูจริงตัวละครมันดูแอบบักๆนะดูขี้โกงแปลกๆนะคิดว่าอาจจะมีเฉลยนะอนาคตในต้นต่อพลังของนางหรือเปล่าน่าสนน่าสนใจนะคิดว่าเซเล่มาจะต้องเป็นควอนตัมอย่างแน่นอนและมีคำถามต่อมาว่าควอนตัมสายอะไรเซเล่เกิดมาเป็น damage อย่างแน่นอนอ่ะผมมั่นใจว่า damage จะเป็นควอนตัมอะไรเพราะว่าอ่าถ้าพูดถึงสายควอนตัมที่มีนะอันนี้เป็นนอกเรื่องสนุกสนุกของผมแล้วคุณสามารถปิดคลิปไปได้เลยนะ <laughs> ควอนตัมอ่ะ ถ้าจะบอกว่าเซเล่มาเป็นควอนตัมไฟอ่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
木を追う英傑だいごい。
วิวีเพิ่งมา
どうぞ。
お見知りおきを。
เป็น meta ควอนตัมอันดับหนึ่งนะตอนนี้ไม่ได้บีวีไม่ได้บีวีไม่ได้บีวีขายไม่ได้มันจะทับลายกันนางเป็นไปไม่ได้เฮ้ยน้ำแข็งไหมน้ำแข็งอืมน้ำแข็งเป็นไปไม่ได้โอ้
早く行きましょう。私の大玉がうずいてる。
มันมีร่างดำอยู่อะถ้าเอาร่างใหม่มาร่างดำจะทำยังไงก็ขายไม่ไม่ได้ไม่ได้ร่างดำไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยควอนตัมไฟฟ้า
都市伝説
ทุกวันเนี่ยลิต้าร่างเนี่ยฟอร์เรนโรสแมรี่ยัง meta อยู่เลยคุณ
についてご存知でしょう。
ประมาณว่ามันมีหายไปจาก meta ช่วงหนึ่งมั้งผมก็ไม่เข้าใจว่าตก meta ได้ยังไงคนเขาไม่เล่นกันเองอะแต่ผมยังเล่นอยู่ทุกวันเนี่ยแล้วผมก็ปั้นมาสุดทางมากสุดทางรักเลยอะเนี่ย สาม เอส เลยอะ <laughs> แล้วแรงมากแต่ลิต้าสำหรับคนที่จะปั้นตามนะอาวุธต้องเป็นขึ้นระดับ อี เอ็กซ์ นะถึงจะดีเพราะว่าเราอาวุธนางก็เป็นห้าดาวใช้งานยากเพราะว่า ulti นางอาจจะร่าง stand ไอ้ไอ้อะไรไอ้สร้าง stand ออกมาอ้วกางแขนใช่ไหมแล้วก็ทุบตุ้มใช่ไหมซึ่งกว่ามันจะทุบอะห้าวิแต่ถ้าเกิดคุณขึ้นระดับลิ้นพันถ้าเกิดคุณปลดขั้น อี เอ็กซ์ เนาะมันจะเหลือแค่สองวิแล้วทุบแล้วผมบอกเลยว่า ulti ลิต้าทุบแรงมากแรงแบบอุ้ยสุดเบอร์มากเก่งมากเลยนะลิต้าผมชอบมากเลยอะแบบเออาแบบ ulti เสร็จปุ๊บชาร์จไอตีที่ตรงที่ชาร์จตีที่ที่ชาร์จตบที่ที่ที่ชาร์จตบมันแรงนะแรงมากเลยสำหรับคนที่ยังปั้นลิต้าไม่สุดแต่ผมบอกเลยตัวนี้เถื่อนคือถึงขั้นผมไม่เปิดบีวีอ่ะจริงบีวีผมก็แอบชอบนางนะแต่
私だよ。肩書きをとりあえず
ถ้าลิต้าผมมันมาขนาดนี้แล้วว่าผมจะเปิดตัวใหม่ทำไม
しばらくご一緒します。
เนี่ย
ええ。
เลยดาผมยังปล่อยเลย
優雅さを保つのは
ลิต้าสุดเบอร์มากผมก็เลยเดาไว้ว่าอ่าของเซเล่เนี่ย
淑女の使命です。館長に見つかっちゃいました。
ถ้ามีร่างใหม่มาก็น่าจะเป็นกายภาพเหมือนเดิมมาแหละน่าจะแทนร่างนี้เพราะร่างนี้มันตก meta ไปชาติกว่าแล้วนะเออพูดถึงสติกมาเลยนะเนี่ยเพราะว่าเซเล่เนี่ยมันทำอย่างนี้ได้ยังไงล่ะคุณเนี่ยคุณนึกอะไรไม่ออกนะเนี่ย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 ชิ้นล่างของเอลี่เนี่ย <laughs> ขี้โกงมากเลยแล้วก็สำหรับเมื่อกี้พูดถึงเซเล่เนาะตัวละครต่อมาผมฟูกะนะที่ผมค่อนข้างหนักใจมากคือฟูกะเดียคุณนางเอาส่วนตัวเลยนะนางไม่มีร่างใหม่มานานมากอะคือร่างนี้ผมไม่นับ
賢い判断です。
<laughs> ร่างนี้ผมไม่นับนะเพราะว่ามันมันเป็นนางที่ไม่ใช่นางซะทีเดียวอะผมก็เลยไม่ได้นับนางเป็นฟูกะเท่าไหร่อะอืมเพราะตัวส่วนตัวนางก็เหมือนเป็นตัวเป็นคนคนนึงอะแต่มีความทรงจำของฟูกะซะมากกว่าใช่ไหมนางมีตัวตนที่ชัดเจนมากอะก็เลยผมไม่ได้นับนางฟูกะขนาดนั้นก็เรียกกันแหละเซนติเป็นแบมตามปกติแล้วแหละนางคือนางเลยอะเออนี่
面白いものはあります？
อวยมากอะผมมีคอสฟูกะเยอะมาก <laughs> อวยแค่ไหนตามใจเธอดูนะเฮ้ยมันไปโชว์ถุงมือทำไมมันไม่สวยเออเนี่ยคอสนิวซ่าแบบนะเก็บเพชรเปิดเนี่ยมันต้องโชว์คอสที่ผมชอบมากเลยคอสเนี่ยพูดถึงฟูกะร่างใหม่ใช่ไหมมันค่อนข้างพูดยากเพราะว่าโดยฟูกะพื้นฐานนะเขาเนื้อเรื่องเขาจะเป็นเหมือน เป็นตัวละครที่เอามาสอนตัวละครเอกให้ในการคุมพลังฮงไกเนาะในตามบทเขาเป็นตัวละครสมทบซะมากคือนางแทบไม่เป็นบทหลักเลยอะนางเป็นตัวละครสมทบมาแทบจะโดยตลอดโดยอย่างช่วงแรก เคียน่าเป็นเด็กเกเรใช่ไหมโดดเรียนกระโดดตลอดเวลาจะให้ครั้นให้พี่เมย์สอนด้วยความที่พี่เมย์เราก็ได้เป็นคนใจดีก็เลยสอนหนังสือเคียน่าไม่ได้เคียน่ามันขี้อ้อนอ่ะแล้วเมย์เป็นคนใจดีกับใจอ่อนนะว่าว่าง่ายๆอ่ะเขาก็เลยต้องไปหาไม้แข็งให้สอนก็คือตอนนั้นก็จะเป็นฟูกะเนาะฟูกะก็ต้องเป็นคนสอนเอ๊ะฟูกะดั้งเดิมมันชุดไหนนะแป๊บนึง
力をお貸ししましょうか。任せ、賢い半身しきましたよ。
เออชุดนี้ชุดนี้ อ่าเดี๋ยวไม่อินกันในเรื่องนะ <laughs> ก็คือชุดนี้อ่าอ่าอ่าเนี่ยเนี่ยก็คือให้ฟูกะเป็นคนสอนซึ่งฟูกะถ้าเกิดตาอิงตามมังงะ
懐かしい服です。
เคียน่าเมโบเนียเขาจะเป็นเด็กนักเรียนแรกเข้าใช่ไหมนักเรียนแรกเข้ามาตอนนั้นน่ะเออแบบเคียน่ามันหน้ามากพอตอนนั้นโบเนียกับพี่เมย์ต้องยอมรับว่าคะแนนเขาดีกันทั้งคู่อ่ะเขาติดที่สองที่สามคู่กันเลยนะผมจำไม่ได้ว่าสองคนนี้ใครคะแนนดีกว่ากันนะแล้วเคียน่ามั่นใจมันเหลือที่หนึ่งว่างอยู่ที่หนึ่งอ่ะต้องเป็นชั้นอะไรอย่างเงี้ยสรุปที่หนึ่งเป็นฟูกะครับนะฮ่าแต่เป็นมังงะเท่มากเลยนะฟูกะเพราะว่า ในวาคิเลียในในโรงเรียนเขาจะกรี๊ดว่าให้ดูรุ่นพี่ฟูกะรุ่นพี่โอ้เท่แล้วค่ะอะไรอย่างเงี้ยเออแบบแล้วนางแบบพอคนคิดหน้ารู้ว่าคะแนนเป็นฟูกะได้ที่หนึ่งไงแล้วแล้วในในมังงะมันจะตัดฉากไปที่หน้าฟูกะแล้วแบบฟูกะเขาเก๊กไงล่ะไม่ได้พูดนะแต่อารมณ์ประมาณนั้นน่ะ แล้วสรุปในบอร์ดนั่นน่ะเคียน่าได้ที่โหลเอ้ยมันสอบตกไม่ได้ที่โหลสอบตกแล้วเป็นทั้งบอร์ดอะบอร์ดใหญ่ๆเลยนะเป็นชื่อเคียน่าคนเดียวโอ้อย่างขายหน้า <laughs> แล้วฟูกะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเข้มเอ้ยไม่ใช่เข้มมันคือเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ อะไรอ่ะ เป็นคนที่แบบจริงจังอ่ะเป็นจริงจังในการสอนจริงจังในการแบบปฏิบัติตัวเองเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะใช้คำไทยว่าอะไรอ่ะเออนั่นแหละ ด้วยความที่เขาเป็นคนระเบียบอ่ะเออเป็นคนแบบมุ่งมั่นนะสไตล์เขาอ่ะเออแล้วแบบต้องมาจับมือขี้หน้าสอนแล้วขี้หน้าเหมือนเป็นเด็กเป็นเด็กเป็นเด็กที่แบบอะไรอ่ะแบบไม่ค่อยชอบเข้าเรียนอยู่แล้วอ่ะแบบออดดังปุ๊บมันเป็นขี้หน้าจะเป็นคนแรกที่ออกนอกห้องคนแรกอ่ะ <laughs> เข้าไปสายนั้นน่ะ <laughs> นะเขาก็เลยต้องให้ฟูกะเป็นคนสอนซึ่งเหมือนก็เหมือนเป็นการปูว่าฟูกะเนี่ยจะเป็นคนแบบเหมือนเป็นตัวละครคอยมาสอนหนังสือแบบเคียน่าแต่กลายไปเป็นมามาจริงๆแล้วนางอ่ะสอนได้มากกว่านั้นเยอะเลยอ่ะเป็นคนแบบเหมือนสอนให้ เคียน่าแบบลุกขึ้นยืนแบบเป็นคนไกด์ขึ้นนางอาจจะพูดได้ไม่เก่งอ่ะโดยพื้นฐานนางเป็นคนพูดอะไรอย่างงี้ไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วอ่ะเออแต่ แต่นางคอยแต่การกระทำนางเคยคอยอยู่เคียงข้างคนอื่นตลอดอะแบบโอ้นับถือใจคนนี้แต่ถ้าเป็นยุคสมัยนี้ก็แอบน่าสงสารนางแบบนางอยู่เคียงข้างคนอื่นตลอดแล้วคนอื่นจะอยู่เคียงข้างนางไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยแต่เคียน่าก็ตอบรับนะ คือตอนบทวังวนพลายผมนึกว่านางจะไปแล้ว <laughs> ผมใจผมใจหายแล้วว่าเออเดี๋ยวพูดจะยาวอะผมใจหายแล้วบทนั้นน่ะเออจริงนะอวยมากแล้วอ่าบุญลนอกเรื่องเลยเปื่อยไปไกลเลยเออ ก็คือโดยพื้นฐานนางจะเป็นเป็นตัวละครสอนสอนนะเพราะฉะนั้นในเกมอ่ะร่างที่เป็นตัว damage อ่ะส่วนใหญ่จะเป็นแค่ร่างแรกๆพอมาเข้าเป็นร่างฟีนิกซ์อ่ะ
新しい任務ですか？
นี่ก็เป็นตัว buff พอเข้าร่างเฟียนี่โคตรพ่อโคตรแม่
責任重大ですね。
buff เลย buff เก่งมาก buff โหดสุดๆนะ buff โหด ฟูกะเซียนเป็นตัวละครที่อยู่ meta มาช้านานแล้ว เป็นตัว buff ที่แบบ buff ธาตุที่แบบ คือตัวนางเป็นธาตุไฟก็จริงอ่ะ แต่ไฟไฟน้ำน้ำแข็งแกลงได้หมด <laughs> ไอ้ไฟไฟฟ้าน้ำแข็งแกแบบเหมาเลยอ่ะ เป็นตัวละครตัวนึงที่ยึดไปทุกทีมอ่ะ คือเก่งมากเลยนะ ดีมาก แล้วก็พอแบมมาก็นั่นแหละครับ
賢い判断です。
ตัวตำแหน่งเดียวกันนะ แค่เปลี่ยนเป็นกายภาพนะ ยึดครองตำแหน่งยาวเช่นกัน ตอนนี้ก็
また妖獣が襲ってきましたか？
ฟูกะก็ พักงานนะเธออยู่มาหลายปีแล้วก็ได้เวลาพักงานให้โบรเนียมาแทนเนาะอืม ก็เลยเป็นปัญหาว่าถ้าเกิดมีตัวละครใหม่เข้า ฟูกะจะอยู่ตำแหน่งอะไร คุณเข้าใจความหมายผมไหมเพราะว่าเราต้องพูดตรงๆว่าปกติผมดูการจัดทีมดูการจัดของหลักๆอ่ะผมก็จะดูด้วยว่าแนวทางในการพัฒนาตัวละครเขาจะไปทางไหน ปัจจุบันน่ะใน meta ที่เขาพยายามบิวเขาขาดตัวอะไรอยู่ sup damage ธาตุและ damage กายภาพหลักๆครบแล้ว น้ำแข็งมีลีซูชาง แล้วก็ไฟฟ้ากับไฟจะเป็นในส่วนของโบรเนียละโบรเนียเอาไปกินเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นางตกงาน แต่แต่แต่สรุปคือสามธาตุอะ ครบละครบวงจรเป๊ะละมัน perfect กายภาพมีแบม perfect ละ กลายเป็นว่าตอนนี้ support ตำแหน่ง support แกนกลางของทีมอะมันเต็มมันไม่มีตัวยัดแล้ว กลายเป็นว่านางจะแล้วฟูกะไม่มีทางเป็น sup ไอ้ support เสริมอย่างแน่นอนอะตัวละครตอนนี้มันขายได้อะคนมันไม่มีทางเป็น support เสริมอะ ก็เลยคิดว่าเฮ้ร่างใหม่มาจะเป็น damage กายภาพเอ้ยจะจะเป็นตัว ดี พี เอส หรออะไรอย่างเงี้ยก็เลยถ้าเป็นพูดถึงตัวละคร ดี พี เอส ฟูกะมันมันมันไฟจ๋าอยู่แล้วอะใช่ไหม มัน ก็เลยดูว่ามันลงตำแหน่งยากมากเลยพูดถึงไฟอ่ะเออผมจิ้มธาตุไฟนะเออธาตุไฟใช่ไหมมันจิ้มยากมากเลยอ่ะ เพราะว่าธาตุไฟอ่ะพลังจิตพลังจิตก็จะมีเคียน่าไปกินแล้วพลังจิต จากก้นจากก้นก็ต้องให้คนนี้ลิต้าลิต้าไฟเพราะร่างนี้เพิ่งมาไม่ถือว่า
ご用命でしょうか。
gen หลังๆแล้วเหมือนกัน ลิต้าไฟคอ meta อยู่มันเป็นตัวละครที่ดีมากตัวหนึ่งอยู่เพราะนั้น ลิต้าไฟไม่เขี่ยตกแน่นอนนี่ก็ยังอยู่
この完璧じゃない物語を私たち言っておくけど、
เนี่ยควอนตัมไฟก็ไม่ได้
どの私完璧じゃない物語は
จินตภาพไฟก็เพิ่งมา <laughs> เนี่ยผมนึกไม่ออกไอ้ฟุกะไฟจะไปแทนใคร
私たちの望んだ通りに変わりつつある。
เพราะว่าจะไปแทนนี่เหรอตอนแรกผมคิดอาจจะไปแทนดูเรดอลร่างนี้เหรอ
崩壊をこの世界から追い出します。
แต่ถ้าตามนิสัยของหมีนะหมีไม่ค่อยเขี่ยตัวละครถ้าเกิดตัวละครนั้นยังมีบทในเรื่องอ่ะเขาจะไม่ค่อยเขี่ยนะ เขาค่อนข้างเอาตัวเก่ามาขายเก่งมากเลย <laughs> บริษัทเนี่ยเขาเขาเป็นคนที่รักตัวละครเขามากเขาจะต้องหาเรื่องให้ตัวละครเขาได้ใช้งานอ่าพูดตรงๆอ่ะ คือตัวละครไหนมันตก meta จริงเชื่อผู้เล่นมันพยายามมันก็ขุดพอมาเล่นได้อ่ะอืมผมก็เลย ฟูกะจะเอาลงมาลงทีมอะไรผมขอติดไว้นะฟูกะผมเดาไม่ออกแต่ให้ผมเดานะผมว่าคงนี่แหละกายภาพไฟแหละเพราะว่าดูเรนดอลร่างนี้ก็นานละอืม นะผมนึกไม่ออกละ
うん、私だよ。
จริงนะผมนึกตำแหน่งนางลงไม่ออกแล้วก็ตัวละครต่อมาเทเลซ่าเหรอ
肩書きをもう一度言う必要はある？
เทเลซ่าผมว่าเขาพยายามบิวทีมเลื่อนไหลอยู่นะเทเลซ่าอาจจะ ลงทีมไอ้นี่ไหมอ่ะเพราะเทเลซ่ามีจุดขายที่ไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาอ่ะ ถ้าเกิดเป็นตัวใหม่แล้วตัวใหม่มัน
私が必ず守るわ。
เนื้อเรื่องน่าจะต่อจากล่างเนี้ย ไม่สวยเลยอ่ะ ไม่แฟชั่นเลยอ่ะ มามาใส่หน่อย โอเค เฮ้ย จริงๆนะ ถ้าแฟชั่นน่ะ แฟชั่นแป๊บนึงนะ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา นี่อ่ะ เพลซ่าแฟชั่นมันต้องจูดาดีวะ เออเนี่ยชอบ <laughs> meta สมัยพระเจ้าหาวแล้วแรงโคตรๆตบบอส <laughs> จูดา นะ สูตรเทเลซ่าผมว่าน่าจะเป็นต่อร่างเนี่ย น่าจะเป็นร่าง awake ของร่างนี้ใช่ไหมตัวนี้มันไม่ใช่ร่าง awake ของใครใช่ไหมเพราะเนื้อเรื่องหลักมันเป็นเทเลซ่าร่างนี้เนาะที่เป็นเนื้อเรื่อง เพราะฉะนั้นผมว่าถ้ามีร่างใหม่ก็น่าจะเป็นร่าง awake ของนางอ่ะ เป็นร่างของวิษณุใช่ไหมการเตือนของวิษณุเนาะ แล้วก็เป็นร่างร่าง awake ของตัวนี้ ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครกายภาพสาย combo ครบร้อยกดชาร์จตีในการปาด damage หนักๆ ผมว่าน่าจะเป็นสาย combo นี้ สายเน้นจำนวนฮิต เพราะว่าจำนวนฮิตในเกมยังณปัจจุบันมัน meta มันขาดไปนานแล้ว พอตอนนี้เลือดไหลค่อนข้างจะ full แล้วนะ เพราะว่าเลือดไหลเขาไม่น่าทำต่อแล้ว น่าจะเป็นนี่แหละ ผมเดาน่าจะเป็นกายภาพ combo combo ร้อยอ่ะ เน้น combo เยอะๆ แล้ว damage spam ไปเยอะๆ เพราะว่าน่าจะเป็นทีมนี้มากกว่า นะผมเดานะ คุณคิดว่ายังไงครับนะสำหรับการ
休憩時間です。
มโนนะเล็กๆ น้อยๆ ชั่วโมงหนึ่ง
気持ちはわかりますよ。
<laughs> นะ
本当に。
ก็สำหรับใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับนะก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะนะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ ถ้าเกิดใครอยากให้ไกด์อะไรก็ คอมเมนต์ด้านล่างนะจ๊ะ ถ้าเกิดเป็นแดนสวรรค์แห่งอดีต ผมบอกเลยว่าผมเป็นผู้เล่นที่เน้นเอาแค่ห้าร้อยเพชรแล้วก็พอนะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องมาคาดหวังกับผม <laughs> ช่วยได้แค่นิดหน่อยอ่ะผมพูดแค่เนี้ยผมช่วยได้ไม่มากหรอกผมจริงนะผมแค่ผู้เล่นนี่เนี่ยห้าร้อยเพชรแล้วก็จบกันเนี่ย <laughs> ผมยังไม่ลงยากสุดเลยคุณผมแค่เอาเพชรแล้วก็พอ เฮ้ย debuff ใหม่เหรอช่างมันดีใช่ไหมเออกรีกรีกรีเนี่ย ไหน เนี่ย ผมเป็นคนเล่นนี่กวาดรางวัลหมดแล้วก็พอนะแค่นั้นคุณไม่ต้องคาดหวังกับผมนะ แล้วก็บ๊ายบายจ้า เย้